Crayon Monster ซูอาห้าตะลุยวาดสวนสัตว์ดุกดิก วาดรูปสัตว์จากสามเหลี่ยม
ถ้าวาดไม่ทันกดหยุดไว้ก่อนได้นะครับ
สัตว์ตัวแรกนะครับ ก็เริ่มจากการวาดสามเหลี่ยมก่อน เด็กๆหลายคนน่าจะวาดสามเหลี่ยมเป็นเนาะ ขีดเส้นเฉียง แล้วก็เส้นตรงตรงฐาน แล้วก็เส้นเฉียงแบบนี้ อ่า เป็นสามเหลี่ยมแล้วครับ พยายามอย่าใช้ไม้บรรทัดนะครับ ฝึกไว้ มา สองแฉกแบบนี้ แล้วก็เติมอีกหนึ่งเส้นเฉียงแบบนี้ จากนั้นก็วาดโค้งๆเหมือนหยดน้ำแบบนี้นะครับ ด้านบน อ่า ประมาณนี้ ด้านล่างก็เหมือนกัน ลงมาด้านล่าง ใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็โค้งมากกว่านิดนึง เป็นหยดน้ำโค้งๆเหมือนกัน อ่า อันที่สอง อันที่สาม ฟึบ อ่า พอมองออกยังว่าตัวอะไรครับ จากนั้นก็มาวาดเหมือนเป็นตัว ดับเบิลยู ครับ ตัวภาษาอังกฤษ แต่ว่าจะมีหนึ่งโค้ง สองโค้ง สามโค้งแบบนี้นะครับ จากนั้นก็วาดจุดๆดำๆแบบนี้ อ่า พอมองออกยังว่าตัวอะไร จากนั้นก็ขีดเส้นตรงลงมาแบบนี้ อ่า แล้วก็สองแฉกแบบนี้ อ่า ตัวอะไรครับเด็กๆตัวต่อมาก็ไม่ยากเช่นกันครับ ถ้าวาดสามเหลี่ยมเป็นก็วาดสัตว์ชนิดอื่นได้ อ่า สามเหลี่ยมฟึบ แบบนี้ แต่ตัวนี้จะฐานกว้างๆหน่อยนะครับ จากนั้นก็วาดครึ่งวงกลมแบบนี้ ครึ่งวงกลมแบบนี้ สองฝั่ง จากนั้นก็วาดเป็นเส้นโค้งแบบนี้ ฟึบ ด้านใน แล้วก็ขีดขีดลงมาแบบนี้ เส้นตรงง่ายๆ พอมองออกยังว่ารูปอะไร ตัวอะไร อ่า ต่อไปก็เป็นจุดจุด จุดจุดแบบนี้ ใช้ดินสอวนๆ วนๆ ง่ายๆนะครับ อ่า น่าจะเริ่มทายถูกแล้วแหละ ลงมาครับ เป็นตัว ดับเบิลยู เหมือนกัน อ่า ลงมาครับ เป็นตัวหยักๆแบบนี้ อ่ะ ลงมาครับ วาดหยักๆแบบนี้ อ่า หยักๆแบบนี้ ได้เนาะ ไม่ยาก ตัวต่อมามาดูซิว่าจะเป็นอะไร เห็นไหมว่าสามเหลี่ยมได้ก็วาดสัตว์ได้ สองสามชนิดละ มาดูตัวนี้กันดีกว่า แต่ตัวนี้จะเป็นสามเหลี่ยมแบบ หัวแหลมๆทิ่มลงด้านล่างนะครับ เหมือนเดิมครับเด็กๆพยายามไม่ใช้ไม้บรรทัดนะครับ ฝึกไว้ อ่า เราก็ขีดเส้นตรงด้านล่างแบบนี้ มุม ด้านล่าง อ่า มาด้านบน เป็นเส้นโค้งแบบนี้ เส้นโค้งขึ้นไป แล้วก็โค้งลงมาแบบนี้ ฟึบ จากนั้นก็ขีดเส้นโค้งๆนิดนึงนะ เฉียงๆนิดนึง โค้งๆนิดนึง อ่า เฉียงๆแบบนี้นิดนึง โค้งนิดๆ เฉียงหน่อยๆ จากนั้นก็มาด้านข้าง ขีดเส้นตรงแล้วก็ทำเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ ขีดเส้นตรงแล้วก็ทำเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ อ่า ทันไหม ไม่ทันพอสได้นะครับ จากนั้นก็จุดๆแบบนี้ ขีดลงมา หยักขึ้นไป โค้งขึ้นไป พอมองออกยังครับว่าตัวอะไร จากนั้นเราก็เติมจุดๆแบบนี้ สองจุด น่าจะทายกันถูกแล้วแหละ ยังไม่เสร็จนะ แต่งนิดนึง ฟึบ นี่เลย เฉียงเฉียงขึ้นไป เฉียงเฉียงไปชนมุมแบบนี้ เฉียงเฉียงไปชนมุมแบบนี้ จากนั้นก็ เป็นตัวมันบ้างแล้วแหละ ขีดเส้นตรงเฉียงเฉียงลงมา แล้วก็หยักเป็นเท้า ขีดเป็นท้อง แล้วก็หยักลงมาเป็นเท้า แล้วก็เฉียงขึ้นไปข้างบนแบบนี้ คล้ายๆจะเป็นตัว ดับเบิลยู เหมือนกัน คล้ายๆจะเป็นตัว ดับเบิลยู เหมือนกันแหละครับเด็กๆ ตัวต่อมาครับ โอ้ อันนี้ลากยาวหน่อยนะครับ ขีดเส้นเป็นฐานยาวๆหน่อย สามเหลี่ยมรูปนี้จะแตกต่างออกไปนะ ก็คือจะแบบ เฉียงๆหน่อยด้านไม่เท่า ฐานจะกว้างๆ ด้านบนก็จะสั้นข้างยาวข้าง จากนั้นเราก็มาทำสามเหลี่ยม แบบนี้ ด้านบน ฟึบ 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 ง่ายๆเลยนะครับ ขีดเฉียงขึ้นแล้วก็ขีดเฉียงลงแบบนี้ ง่ายมาก ฟึบ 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 จนสุดแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ ทำครึ่งวงกลมตรงส่วนหัวแบบนี้ ก็ครึ่งวงกลมอีกอันหนึ่งซ้อนเข้าไป อ่า จากนั้นก็ขีดเส้นเฉียงแบบนี้ แล้วก็ครึ่งวงกลม จากนั้นก็มาทำเส้นหยัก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 แบบนี้ พอมองออกหรือยังครับว่าเป็นตัวอะไร ยังไม่เสร็จดี ขีดเส้นเฉียงแบบนี้ แล้วก็เส้นตรงลงมา แล้วก็หยักหยักหยัก ขีดขึ้นไปแล้วก็เฉียงนะครับ อ่า สองครั้งแบบนี้ แล้วก็มาลบ มาลบเส้นนี้ออก อ่า ตัวอะไรเอ่ย ตัวต่อมา สามเหลี่ยมเหมือนเดิมครับ แต่สามเหลี่ยมอันนี้จะเล็กๆหน่อยนะ เว้นพื้นที่กระดาษด้านล่างไว้ด้วยนะครับ สามเหลี่ยมเหมือนพีระมิดเลยเนาะ รู้จักพีระมิดไหมครับ เด็กๆ อ่า สามเหลี่ยมเสร็จแล้วเราก็มาวาดเส้นโค้งป่องขึ้นไปด้านบนแบบนี้ แล้วก็ขีดสองขีดด้านใน จากนั้นก็เป็นจุดๆ กลมๆ แบบนี้ เป็นลูกตามัน จากนั้นก็ด้านบนเป็นอะไรเนี่ย เป็นเขามาหรือเปล่า ขีดแล้วก็วงกลมเล็กๆแบบนี้ น่าจะทายถูกกันแล้วแหละ ฟึบ แบบนี้ ขีดแล้วก็โค้งแบบนี้ ฟึบ เป็นหูมันนะครับ ตัวอะไรเอ่ย อ่ะ ขีดเส้นตรงลงมายาวๆแบบนี้ ขีดเส้นตรงลงมายาวๆแบบนี้ คอมันจะยาวๆอ่ะตัวเนี้ย จากนั้นก็วาดตัวมันหน่อยนึงแล้วกันเนาะ ฟึบ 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 อ่า วาดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ หัวเป็นสามเหลี่ยม ตัวเป็นสี่เหลี่ยม ง่ายๆเนาะ แล้วก็ขามันก็เป็นสี่เหลี่ยมยาวๆ เป็นแท่งๆแบบนี้ ฟึบ ตัวอะไรเอ่ย ทายถูกเนาะ ใครทายถูก ปรบมือให้ตัวเองหน่อยฮะ อ่ะ ต่อไปก็วาดโค้งๆแบบนี้ ตกแต่งลายให้มัน ตัวนี้มันต้องมีลายเนาะ ลายกลมๆ หรือไม่กลมก็ได้นะ ไม่ต้องกลมมากก็ได้ เบี้ยวๆมั่งก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องกลมเป๊ะ อ่า โค้งๆแบบนี้ อ่า ฟึบ แบบนี้ ฟึบ แบบนี้ ฟึบ แบบนี้ ระหว่างที่วาดไปเด็กๆสามารถทำเสียงฟึบไปได้ด้วยนะครับ เป็นแบบว่า sound effect sound effect ฟึบ ฟึบ แบบนี้ อ่า เสร็จละ
อย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ